การดูดวงคู่สมพงษ์ ก่อนจะดูนะครับ การดูดวงเนี้ยมีประโยชน์มากนะครับ เพราะในจุดที่มันอ่อนหรือจุดที่ไม่ดีนะครับ เราสามารถดูเพื่อป้องกันและแก้ไขได้ การดูดวงสมพงษ์ ก็มีไว้ดูเพื่อเอาดวงของคนสองคน มาเปรียบเทียบกันว่าเข้ากันได้ไหมนะครับ ไม่ได้หมายถึงการดูว่าดวงของผู้ชายดีไหม ดวงของผู้หญิงดีไหมนะครับ คู่บางคู่เป็นคู่อุปถัมภ์ค้ำชูกัน ผู้ชายอาจจะดวง ดีน้อยหน่อย ผู้หญิงอาจจะดวงดีมากหน่อย แต่มีความสมพงษ์กันเข้ากันได้ดี ก็เป็นไปได้นะครับ โดยในการดูดวงคู่สมพงษ์นี้ เราจะดู โดยรวมนะครับ ว่าทั้งคู่นี้ ดวงดีไหม หมายความว่าเข้ากันได้ไหมนะครับ แล้วก็จะแยกเป็นประเด็นประเด็นไป เพื่อให้ทั้งคู่นะครับ ได้ทราบว่าสิ่งที่คุณจะมีปัญหากัน หรือว่าสิ่งที่คุณเข้ากันไม่ได้ จะมีปัญหากันตรงจุดไหน เพื่อจะได้ป้องกันและแก้ไขได้ดีนะครับ ประกอบด้วย 5 ด้านนะครับ ได้แก่ด้านแรกนะครับ ด้านอีโก้นะครับ ใช้คำว่าอีโก้เพราะว่าเป็นคำที่ คนยุคใหม่เข้าใจได้ดีนะครับ หมายถึงความเป็นตัวของตัวเอง ความมีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรีนะครับ ความมีหน้ามีตาในสังคมนะครับ ว่าสองคนเข้ากันได้ไหมนะครับ ข้อ2นะครับ เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเหตุผลเลยนะครับ เป็นเรื่องของอารมณ์อย่างเดียวนะครับ หมายความว่าอารมณ์ทุกอารมณ์นะครับ เศร้า เหงา รัก ทุกอย่างนะครับ เป็นเรื่องของอารมณ์ว่า สองคนเนี่ยอารมณ์ไปกันได้ไหมนะครับ อาจจะหมายถึงความเข้าใจอารมณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคนนึงเป็นคนอารมณ์ดี อีกคนนึงเป็นคนอารมณ์ร้อน แล้วเข้ากันไม่ได้นะครับ เป็นอารมณ์อะไรก็ได้ แต่ขอ ให้ ทำความเข้าใจตรงจุดนี้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องความเข้ากันเฉยๆนะครับ ประเด็นที่3เป็นเรื่องของคุณธรรมนะครับ ว่าคุณธรรมเข้ากันได้ไหม ตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ชายชอบทำบุญ แต่ผู้หญิงคิดว่าการทำบุญนั้นไม่ได้อะไร อย่างเงี้ยเรียกว่าคุณธรรมเข้ากันไม่ได้นะครับ บางครั้ง เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นผู้หญิงชอบเอาข้าวให้สุนัขกินนะครับ แต่ผู้ชายไม่ชอบสุนัขนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าคุณธรรมเข้ากันไม่ได้นะครับ ประเด็นที่4นะครับเป็นเรื่องของความรักนะครับ ว่าเข้ากันได้ไหม เป็นเรื่องของความโรแมนติกนะครับบางทีผู้หญิงเนี่ยเป็นคนชอบความโรแมนติกมากๆนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องความโรแมนติกเลยนะครับ ก็คือไม่รู้จักให้ของขวัญอะไรเนี่ยนะครับในวันวาเลนไทน์เป็นต้นนะครับ ก็ถือว่าเข้ากันไม่ได้นะครับแต่บางคู่นะครับ ผู้ชายก็ไม่ชอบวันวาเลนไทน์ผู้หญิงก็ไม่ชอบวันวาเลนไทน์ แบบนี้ถือว่าเข้ากันได้นะครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องเซ็กส์นะครับ ก็ มีวิธีพิจารณาคล้ายๆกันนะครับ เนื่องจากเป็นการดูดวงด้วยตัวเองนะครับผมก็เลยขอแนะนำให้เพื่อนๆใช้การผูกดวงด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยมีข้อแม้อยู่ว่าเราจะต้องทราบเวลาเกิดนะครับเป็น ชั่วโมงและนาทีนะครับเพื่อจะได้ วางดวงได้อย่างแม่นยำนะครับถ้าไม่รู้เวลาเกิดนะครับจะสามารถดูได้นะครับแต่ว่าไม่แม่นนะครับ จุดที่จะไม่แม่นก็คือเรื่องของภาพรวมและอารมณ์นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับแรกนะครับอันนี้เพื่อนๆให้มองภาพรวมก่อนนะครับว่า นี่คือวิธีดูนะครับก็คือต้องมีดวงของผู้ชายแล้วก็ดวงของผู้หญิงเสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาทีละประเด็นโดยเราจะมีเกณฑ์ให้นะครับเกณฑ์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ จดไว้นะครับว่าในแต่ละเรื่องเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาพิจารณาโดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับขั้นแรกคือเราต้องมีดวงตรงจุดนี้ของผู้ชายและผู้หญิงก่อนนะครับ ซึ่งกับผมจะสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับขั้นแรกเพื่อนๆต้องเข้าไปในเว็บนะครับพยากรณ์ .com นะครับ แล้วก็ไปผูกดวงแบบสุริยาตนะครับสุริยญาตก็จะมีวันเดือนปีมาให้เรากรอกนะครับเพื่อนๆก็กรอกไปนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ดวงครูที่กับผมได้ศึกษามาจากหนังสือนะครับเกิดวันที่ 17 สิงหาคมนะครับ 2475 นะครับ เวลาเที่ยงคืนนะครับ 45 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมากรอกรหัสตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ใส่นะครับ คอมพิวเตอร์จะไม่ทำงานให้เรานะครับ เพื่อนๆจะได้ดวงมาแล้วนะครับนี่คือดวงของ ดวงครูท่านนี้นะครับ เราก็นำดวงนี้จดไว้ในกระดาษนะครับหรือว่าเราจะเอาไป capture หน้าจอไปใส่ใน PowerPoint ก็ได้แล้วแต่ตามความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ ในดวงก็จะมีสัญลักษณ์นี้เรียกว่าลัคนานะครับ แล้วก็มีเลข1แทนดวงอาทิตย์นะครับ เลข2แทนดวงจันทร์นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ที่เราจะดูนะครับ มี ตัวสีแดงๆนี้นะครับ เลข1นะครับ เลข2นะครับ เลข5เลข6แล้วก็เลข3ตามลำดับนะครับ อันนี้คือการดูดวงคู่สมพงษ์นะครับ เพื่อนๆสามารถกด ทำนายพื้นดวงเกิดหรือพยากรณ์ดวงจรนี่ก็แม่นใช้ได้นะครับ เว็บนี้ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูตามประเด็น ที่เราได้ list ไว้ตอนต้นนะครับ ก็คือดูภาพรวมนะครับ ดูอีโก้ ดูอีโม ดูคุณธรรม ดูความรัก แล้วก็ดูเซ็กนะครับ ขั้นแรกต้องดูภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมว่าคู่นี้เข้ากันได้ไหม จะสังเกตว่าเราจะดูเฉพาะสีแดงๆกับสีแดงๆนะครับ นี่คือลัคนาของ ผู้ชายและลัคนาของผู้หญิงนะครับ คือเพื่อนๆต้องทำผูกดวง2คนนะครับ ของผู้ชายเนี่ยกับของผู้หญิงจะสังเกตว่าอยู่ในช่องเดียวกันเลยนะครับ อย่างนี้ก็เข้าเกณฑ์ข้อ1นะครับ อยู่ช่องเดียวกันแสดงว่าดีที่สุด แสดงว่าคู่นี้ต้องเข้ากันได้ดีสุดๆนะครับ ต่อไปเราก็จะต้องมาดูที่ดวงอาทิตย์นะครับ หรือเลข1นะครับ คือความเป็นตัวตนของทั้งคู่นะครับ หรืออีโก้นะครับ วิธีนับนะครับ เราจะนับจากช่องใดช่องที่มีเลขเนี่ยนะครับ ไปหา1ของอีกตัวนะครับ อย่างในกรณีนับ 1 2 3 4 5 นะครับ ถ้านับจากผู้หญิงมาหาผู้ชายก็ได้ 5 แต่ถ้านับผู้ชายไปหาผู้หญิง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ห่างกันเป็น 5 หรือ 9 เนี่ยดีมากนะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าดูจากดวงอาทิตย์ หรือดูความเป็นตัวตน หรือดูจากอีโก้เนี่ย สองคนเนี้ยไม่ขัดแย้งกันนะครับ คือในการวางตัวในฐานะทางสังคมนะครับ สองคนนี้ไปกันได้นะครับ ไม่ทะเลาะกันเรื่องอีโก้นะครับ ไม่มีทิฐิใส่กันนะครับ ดูต่อไปดูดวงจันทร์นะครับ ดูทางด้านอารมณ์นะครับ จินตนาการรสนิยมนะครับ เป็นเรื่องของอีโมล้วนๆนะครับ ของผู้ชายกับของผู้หญิงนะครับ นับไปนะครับ ของผู้ชายไปหาผู้หญิง 1 2 3 4 5 เห็นไหมครับ ได้ 5 นะครับ ก็อยู่ในขั้นของดีมากนะครับ แปลว่าอารมณ์ของทั้งคู่เนี่ย ไปกันได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายอารมณ์ดีผู้หญิงอารมณ์ร้ายไหมนะครับ คือหมายความว่าอารมณ์ของทั้งคู่เนี่ยไปกันได้นะครับ อาจจะหมายถึง ถ้าผู้หญิงงอนผู้ชายก็รู้ว่าผู้หญิงงอนอย่างเงี้ยนะครับ นี่เขาเรียกว่า มีอารมณ์เข้ากันได้นะครับ ไปต่อไปนะครับพฤหัสบดีนะครับ คู่นี้พฤหัสบดีไปกัน ไม่ค่อยดีนะครับก็คือนับจากตัวเองไป1 2นะครับ1 2เห็นไหมครับ จะเห็นว่าไม่ดีนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าคู่นี้นี่อาจจะมีปากเสียงกันนิดหน่อยหรือว่าอาจจะทะเลาะกันนิดหน่อยเวลาที่ฝ่ายหนึ่งทำบุญอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ชอบให้ อีกคนหนึ่งทำบุญนะครับ อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้เช่นผู้ชายอาจจะ ขี้ขโมยแต่ผู้หญิงไม่ชอบ ให้ผู้ชายขโมยอะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้หมายถึงดวงของคู่นี้นะครับอันนี้หมายถึงเรื่องของคุณธรรมนะครับ ผู้ชายอาจจะชอบ ถ้าคนที่คุณธรรมเข้ากันได้ไม่ได้หมายความว่าทั้งคู่เป็นผู้คุณธรรมสูงทั้งคู่นะครับ อย่างการที่คุณธรรมเข้ากันได้อย่างเช่น ทั้งคู่เป็นคนไม่ดีทั้งคู่ ก็ถือว่าคุณธรรมเข้ากันได้นะครับ อย่างเช่น บางคนนึงอาจจะพูดเพราะอีกคนนึงอาจจะพูดไม่ค่อยเพราะอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าคุณธรรมเข้ากันไม่ได้นะครับคือแตกต่างกันที่คุณธรรมนะครับอย่างตัวอย่างเช่นนะครับคนนึงอาจชอบให้อาหารสุนัขแต่อีกคนไม่ชอบเนี่ยครับเรียกว่าคุณธรรมขัดแย้งกันนะครับ คู่นี้เนี่ยภาพรวมคือรักกันแต่ว่าจะมีปากเสียงกันก็เรื่องคุณธรรมนะครับ ต่อไปก็เรื่องความรักนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็นับไปนะครับ1 2 3 4 5ก็จะเห็นว่าคู่นี้ความรักเนี่ยไปกันได้มีความโรแมนติกเหมือนกันถ้าผู้หญิงชอบดอกไม้ผู้ชายก็จะเอาดอกไม้มาให้นะครับ ถ้าผู้หญิงไม่ชอบวันวาเลนไทน์ผู้ชายก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับเรื่องบนเตียงนะครับ เรื่องนี้มีความสำคัญในชีวิตคู่มากนะครับจนโหรท่านถึงขั้นให้ต้องพิจารณาด้วยนะครับก็ใช้หลักการพิจารณาเหมือนกันนะครับกับเรื่องอื่นๆนะครับแต่เพื่อนๆเวลาที่จะเช็คเรื่องความรักก็อย่าลืมเช็คเรื่องนี้ด้วยนะครับโหรท่านบอกว่า พิจารณา5เรื่องนี้ก็โอเคแล้วนะครับ สรุปดวงครู2ดวงนี้นะครับจะเห็นว่า โดยรวมแล้วเนี่ยดีนะครับ และเรื่องอื่นดีหมดนะครับก็จะมีคุณธรรมที่ไม่ดีนะครับ ก็แปลว่าถ้าเราดูดวงแล้วเรารู้ว่าเราอาจจะทะเลาะกันเรื่องเขาให้อาหารหมาแล้วเราไม่ชอบเนี้ย เราก็จะต้องพิจารณาละว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ถ้าดูแล้วไม่ดีมีทางแก้ไขไหมนะครับสำหรับเรื่องเนื้อคู่นะครับ วิธีที่แก้ด้วยดีที่สุดนะครับก็คือแก้ด้วยปัญญานะครับ ก็คือถ้าเรารู้ว่าเราจะขัดแย้งกันเรื่องอะไร เราก็จะต้อง พิจารณานะครับแล้วก็มีสติมีสมาธิในการที่จะ คุยกับแฟนของเรานะครับ คุยกันด้วยเหตุผลนะครับ แก้ไขด้วยปัญญาดีที่สุดนะครับ แต่ถ้า จะแก้ทางอ้อมนะครับ ก็คือ ก็ขอให้หมั่นไปทำบุญด้วยกันนะครับ โดยเน้นด้านการร่วมสร้างนะครับ เช่นสร้างพระสร้างโบสถ์นะครับ เพราะอันนี้คือการทำบุญร่วมสร้างเนี่ยจะได้อานิสงส์เรื่องการได้อยู่เป็นคู่ครองกันนะครับ เสร็จแล้วก็วิธีอื่นๆนะครับ เช่นไหว้พระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ท่านช่วยเรื่องความรักนะครับ